คดีน้องชมพู่ อัจฉริยะเปิดใจ ใกล้ปิดคดีน้องชมพู่ ลุยฟ้องลุงพลฟอกเงิน 10 ล้าน จากทางรายการโหนกระแสที่มีคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นพิธีกร ได้เชิญคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม กรณีเดินหน้าแจ้งความลุงพลหรือนายชัยพลวิภา ช่วงหนึ่งของรายการอัจฉริยะ พูดว่าคดีของน้องชมพู่นั้น กำลังจะสิ้นสุด วันวาเลนไทน์หรือ 14 กุมภาพันธ์นี้ คดีน้องชมพู่คล้ายกับคดีลาลาเบลข้อหาเดียวกันประมาททำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย กักขังหน่วงเหนี่ยว พรากผู้เยาว์ เพราะในของแพทย์ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้าย เด็กอดอาหารตาย เอาเด็กไปปล่อย ส่วนเรื่องของแรงจูงใจในการฆ่านั้นอัจฉริยะกล่าวว่าการตั้งข้อหาไม่ใช่ฆ่าคนตายโดยเจตนา คือประมาทกักขังหน่วงเหนี่ยว และพรากผู้เยาว์ และจะออกคู่ออกขี้ คนหนึ่งมารู้ภายหลังเป็นทฤษฎีสมคบคิด ออกคู่หรือออกขี้ โดน1หรือ2แต่โดนแน่ๆวันวาเลนไทน์ อัจฉริยะกล่าวอีกว่า วันพรุ่งนี้จะไปกองบังคับการป้องกันและปราบปรามทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือปทส.กล่าวโทษ4คดีรวด ในข้อหา สมคบกันตั้งแต่2คนขึ้นไปร่วมกันฟอกเงินในกรณีบุกรุกป่าไม้และป่าสงวนซึ่งมีโทษจำคุกตั้งแต่ 1-10 ปี ปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท โดยมีคดีนายชัยพล คดีสส.ปรินาคดีนายทวีพ่อของปรินาคดีน้องชมพู่ พันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลมองว่าการออกมาทะเลาะกัน ระหว่างพ่อแม่น้องชมพู่กับลุงพลเป็นผลดีกับทางตำรวจ เหมือนต่างคนต่างสาดโคลนเข้าหากันคนที่บริสุทธิ์ต่างต้องหาพยานบุคคลประจักษ์พยานและหาพยานแวดล้อมเพื่อพิสูจน์ตัวเอง ทั้งนี้ตนคิดว่าคนร้ายน่าจะรู้ตัวแล้วว่าตำรวจใกล้สาวถึงตัวแล้วจึงอยากให้มีความเป็นมนุษย์ออกมารับผิดชอบเพราะ ความจริงก็เป็นความจริง ไม่สามารถหนีพ้นได้เชื่อว่าขณะนี้ตำรวจน่าจะทราบแล้วว่าใครเป็นคนร้ายส่วนชาวบ้านที่อยู่ในละแวกที่เกิดเหตุหากใครมีหลักฐานอะไรสาวถึงตัวคนร้ายได้ ให้หาทางติดต่อกับตำรวจทันทีจนถึงตอนนี้ควรออกมาพูดความจริง ผู้คนจะได้ให้อภัยเพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวบ้านกกอกและชาวมุกดาหารเสียหายโดยจิตใจของพวกคุณนั้นรู้ดีว่าทำอะไรกันอยู่ขอเพียงออกมาพูดความจริงทุกคนจะให้อภัยโทษหนักจะได้กลายเป็นเบา ด้านพลตำรวจตรีวิชัยสังประภัยอดีตรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเจ้าของฉายามือปราบหูดำได้ให้ความเห็นเกี่ยวกับคดีน้องชมพู่ว่า กรณีนางสาวิตรีวงศรีชา และลุงพลได้ออกมาตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยของอีกฝ่ายจนเกิดความบาดหมางกันขึ้นนั้น ในมุมมองของการทำงานของตำรวจถือว่าเป็นผลดีที่สามารถจำแนกวงให้แคบลงได้ และสามารถตามหาตัวคนร้ายได้ง่ายขึ้นเพราะเนื่องจากมีคนออกมาแสดงตัวเหมือนลักษณะร้อนตัวเพราะกลัวว่าจะถูกจับทำให้ต้องออกมาปัดโยนความผิดไปที่คนอื่นหรือการเปิดประเด็นเปลี่ยนความสงสัยไปที่คนอื่นซึ่งจะทำให้ทางตำรวจสามารถจับพิรุธและทำงานได้ง่ายขึ้น คดีน้องชมพู่หมอพรทิพย์ชี้ทางสว่างไขปริศนาคดีน้องชมพู่มีขั้นตอนสำคัญที่นำไปสู่การหาตัวคนร้ายจากคดีการตายอย่างปริศนาของน้องชมพู่เด็กหญิงวัย3 ขวบ หลังหายออกจากบ้านในพื้นที่อำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารผ่านไป4 วันพบเป็นศพในป่าภูเหล็กไฟห่างจากบ้านไปราว 1.7 กิโลเมตรแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์อดีตผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์ได้เปิดใจเชิงตำหนิกับนักข่าวว่าการตรวจสอบและเก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุมีความสำคัญมาก ต้องใช้แพทย์นิติเวชที่มีความเชี่ยวชาญแต่ที่ผ่านมายังเป็นปัญหาตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุอาจเก็บพยานหลักฐานไม่ละเอียด หรือบางครั้งแพทย์เวรไม่ได้ไปเอง ให้เจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ไปแทนก็อาจจะชันสูตรเบื้องต้นไม่ครบถ้วนเพราะต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางและต้องดูลักษณะการตายเป็นอย่างไรถูกข่มขืนหรือไม่ กรณีน้องชมพู่ตนเองได้ตั้งข้อสังเกตว่า ต้องดูว่ามีเลือดติดที่ช่องคลอดมีร่องรอยถูกข่มขืนหรือไม่ หมอนิติเวชจะทราบในเบื้องต้นทันทีและต้องเก็บ DNA คราบเลือด คราบเหงื่อด้วยทั้งนี้ถ้าตรวจเจอเส้นขนใกล้ๆกันน่ะมี DNA เหงื่อเป็นของชมพู่ ควรตรวจที่ราก และเส้นผม จะกลายเป็นขนเพชรคนร้ายทันที ถ้าข้อมูลบอกว่าเป็นขนหงิกงอ เพราะขนเพชรดูภายนอกก็บอกได้ เพราะจะต่างจากบริเวณอื่น และ อีกหนึ่งข้อจำกัดคือบ้านเรายังขาดเครื่องมือในการตรวจสอบและเก็บพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ในที่เกิดเหตุหรือ Crime Scope ส่วนเรื่องของการชันสูตรพลิกศพนั้นหมอพรทิพย์บอกว่ามีความสำคัญเช่นกันต้องตรวจสอบว่า 1. ผู้ตายคือใครซึ่งอันนี้รู้แล้วว่าเป็นน้องชมพู่เนื่องจากสภาพศพยังไม่เน่าเปื่อย 2. พฤติการที่ตายก็คือถูกกระทำให้ตายหรือตายเองคดีนี้ค่อนข้างชัดเจนว่าถูกทำให้ตาย 3. ตายเมื่อไหร่คือต้องผ่าพิสูจน์ว่าตายมากี่ชั่วโมง 4. ตายที่ไหน ก็ต้องดูว่าตายจากที่อื่นแล้วนำศพมาทิ้งอำพรางหรือไม่ ก่อนทิ้งท้ายคุณหมอได้สันนิษฐานคดีน้องชมพู่โดยได้ตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะถูกทำให้หมดสติก่อนพาตัวขึ้นเขาหรือไม่เพราะเด็กจะต้องร้องไห้หรือถูกทำให้ตายจากที่อื่นและนำศพไปทิ้งอำพรางอันนี้นิติวิทยาศาสตร์ก็สามารถพิสูจน์ได้แต่คดีน้องชมพู่ผ่านมา38วันแล้วถ้าหลักฐานไม่เพียงพอก็ยากจะมัดตัวคนร้ายได้ คดีน้องชมพู่งงในงงย้อนคลิปลุงพลบอกพูดความจริง ไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนเดิมทุกวันไม่งั้นจะมีพิรุธ ย้อนคลิปลุงพลหลังโดนถามทำไมพูดกับตำรวจกับพูดออกสื่อไม่เหมือนกันเจ้าตัวชี้แจงพูดความจริงไม่จำเป็นต้องพูดเหมือนเดิมทุกวันถ้าพูดเหมือนเดิมจะมีพิรุธงงหนักมาก ทำหนุ่มกรรชัยถึงกับลั่นเดี๋ยวจะบรรลัย กลายเป็นกระแสข่าวครึกโครมขึ้นมาอีกครั้งสำหรับกรณีของลุงพลหรือนายชัยพลวิภาลุงของน้องชมพู่หนูน้อยวัย3 ขวบชาวบ้านกกอกจังหวัดมุกดาหารที่เสียชีวิตอย่างปริศนาซึ่งจนถึงทุกวันนี้ผ่านไป2 ปี คดียังไม่คลี่คลายแต่ก็มีกระแสดราม่าต่างๆเพิ่มขึ้นมาทุกวันเกี่ยวกับกรณีของลุงพล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ชาวแก๊งต่างถอนตัวกันหมดอาทิเช่นหมอปลาอุปริยะและทนายโนมิตะจนกระทั่งเรื่องที่ลุงพล คุกคามนักข่าวโดยการแย่งไมค์ทุบหลังและปรีเข้าไปดึงแมสทำให้องค์กรวิชาชีพสื่อออกหนังสือประณามกันเลยทีเดียว ซึ่ง จากรายการโหนกระแสทางช่อง 3 โดยคุณหนุ่มกรรชัยเป็นผู้ดำเนินรายการได้เชิญอดีตเพื่อนของลุงพลมาเปิดใจสาเหตุที่ถอนตัวออกมา ซึ่งแต่ละคนก็มีเหตุผลส่วนตัวที่แตกต่างกันออกไป กระทั่ง ช่วงท้ายรายการหนุ่มกรรชัยได้ย้อนเหตุการณ์หลายเดือนที่ผ่านมาตอนที่เคยสัมภาษณ์ลุงพลถึงสาเหตุที่ตอบคำถามไม่เหมือนเดิม เล่าเหตุการณ์วันที่น้องชมพู่หายตัวไปแต่เล่าไม่เหมือนเดิมเป็นเพราะอะไรซึ่งคำตอบของลุงพลทำเอาหนุ่มกรรชัยถึงกับต้องเตือนว่าเดี๋ยวจะบรรลัย หนุ่มกรรชัยถามว่าลุงให้ปากคำกับตำรวจกับที่พูดออกสื่อพูดเหมือนกันไหม เพราะมีคนเขาบอกว่า ทำไมพูดกับตำรวจอย่างหนึ่งพูดกับสื่ออีกอย่างหนึ่งทำไมพูดไม่เหมือนกัน ลุงพลตอบว่า ผมเชื่อว่าถ้าพูดความจริงวันวันหนึ่งแต่ละวันไม่มีใครพูดคำเดิมหรอกครับ หนุ่มกรรชัยก็ตอบว่าอุ๊ย ลุงพลก็พูดว่ามันจะพูดไปเรื่อยๆไม่มีใครไปเจาะจงว่าวันนี้กูพูดอะไรบ้างวันนี้ฉันพูดอะไรบ้าง มันทำเหมือนมีพิรุธว่าวันนี้ฉันพูดอะไรไปแล้วฉันต้องพูดคำเดิมแต่สำหรับผม ไม่พูดคำเดิมหนุ่มกรรชัยถามว่าทำไมอ่ะ ลุงพลก็ตอบว่าถามตรงตอบตรงครับหนุ่มกรรชัยก็พูดขึ้นมาว่าพูดไม่เหมือนกันระหว่างสอบปากคำกับให้สัมภาษณ์สื่อขอโทษนะครับเดี๋ยวก็บรรลัยนะ